นี่นะครับเจ้า 250cc ตัว Gen 7 นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเครื่องยนต์นะครับที่ด้านหน้าครับจะเป็นกล่องเก็บ แบตเตอรี่สายไฟฟิวส์อยู่ในนี้หมดเลยนะครับตัวนี้มีคัตเอาท์นะครับ แล้วก็เราก็เปิดได้ครับเปิด on นะครับก็จะสั่งจ่ายระบบไฟทั้งหมดครับ off ปิดนะครับ เอานะครับดึงออกไปเก็บไว้ได้นะครับก็จะขับรถไม่ได้นะครับนี่ อันนี้ผมเปิด on ไว้เลยนะครับโอเคด้านหน้าครับโอ้โหก็มาเจอนะครับโลโก้นะครับ SunMini นะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีหม้อน้ำนะครับถ้าจะมีหม้อน้ำเนี่ยต้องเป็นตัว CBR 300 นะครับ ก็ระบบไฟหน้าครับนี่เป็นไฟสูงไฟขาวนะครับ แล้วก็ มาที่ไฟด้านเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ จะมีไฟหรี่ในตัวนะครับเอาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยทีเดียวพอเรา on เสร็จเนี่ยก็สังเกตนะครับไฟติดอันนี้ผมเปิดไฟผ่าหมากอยู่นะครับ ก็ไฟหรี่ก็ จะเป็นหรี่นะครับติดเลย แล้วก็มี daylight ครับ นี่ครับ daylight ก็พอ on กุญแจเนี่ยก็จะติดตลอดนะครับ แบบนี้นะครับ daylight ก็จะมีซ้ายขวานะครับ นี่เป็นดวงเล็กๆเห็นไหมครับ daylight ครับซ้ายขวาปีกนกนะครับ นี่ก็เป็นลูกหมากครับ แต่เป็นชุดลูกหมาก ก็ปรับ camber ได้เลยนะครับตรงนี้ ปรับ camber ได้มีเบรกหน้าหลังครับเบรกคู่ ตัวโช้คก็ปรับความแข็ง สไลด์บอกนะครับผมระบบเบรกนะครับก็จะเห็นว่ามีก้านเบรก3นะครับตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็น ตัวปั๊มกระทุ้งนะครับแล้วก็ มีตัวใส่กระปุกน้ำมันนะครับถ้าเรามองด้านข้างก็จะเห็นกระปุกน้ำมันนี่ครับแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตัวใส่สายครับคันเร่ง คลัตช์นะครับผมก็นี่ จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ความตึงแล้วก็ระยะความชันเนี่ยความชันของเท้าเนี่ยก็จะปรับได้นะครับจากตัวนี้นะครับผม ปรับระยะความชันเท้าได้นะครับแล้วก็ตั้ง ความลึกนะครับของชุดคันเร่งนะครับก็คือจะมีน็อตตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถเห็นรูสไลด์ไหมครับสามารถปรับได้ยาวเลยอันนี้ ปรับให้พอดีได้ตั้งแต่สูง 150 ถึง 190 เลยนะครับผม สามารถยืดขาได้สบายๆเลย ชุดคันเกียร์ครับหัวเกียร์ก็ยังเป็นใช้แบบเดิมอยู่นะครับ อันไหนดีอยู่แล้วก็ไม่ควรเปลี่ยนนะครับนี่พื้นมีเนียมครับผม ตัวนี้ก็ นี่ครับจะปั๊มรูลงนะครับ น้ำก็จะระบายลง พวงมาลัยครับ อันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มนะครับ ก็ เป็น option เสริมนะครับ ก็ชุดพวงมาลัยคอถอดครับ ดึงออกได้ครับ ดึงออกมา ปุ๊บก็จะเห็นคอถอดนะครับ แล้วก็ ชุดเกจวัดครับ สวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผม ปึ๊บให้ดูตอนไฟขึ้นนะครับ กลางวันอาจจะไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวปิดไฟขึ้น นะ โอเค อันนี้คอกุญแจนะครับ นี่ครับ ปิด on แล้วสตาร์ท อันนี้ก็เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ เดี๋ยวเรา กดสตาร์ทดูนะครับ โอเค สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาครับ ก็มาดูนี่ครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว อันนี้เป็นแต่ครับสีเหลือง กดแล้วปิดแต่ ส่วนตัวนี้เป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงกดปุ๊บ สัญลักษณ์ไฟ สูงจะขึ้นนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับเนี่ย มันก็เลยจะดูแบบมัวๆหน่อย นี่ครับจะมีฟิล์มอยู่เห็นไหมครับ แต่ถ้าลอกเนี่ยจะใสกิ๊กเลยนะครับ นะถ้าลอกนี่จะใสกิ๊กเลยเห็นไหม โอเคอันนี้ผมแปะไว้กันรอยนะครับ มาดูไฟสูงครับ เนี่ยไฟสูงติดนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็สว่างจ้าเลยครับ กลางคืนนี่สว่างทั้งถนนครับ ตัวชุดเบาะของ Gen7 เนี่ยก็จะมีชุดรางสไลด์นะครับนี่ ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นชุดรางเลื่อนนะครับ สามารถเลื่อนปรับเบาะได้ ปรับได้2 step เลยนะครับ ก็คือ step แรกก็คือปรับจากเบาะนี่แหละครับรางเลื่อน อีก step หนึ่งก็ปรับจากเท้าครับ เลื่อน ชุดคันเร่งนะครับผม ถังอลูมิเนียมครับ มีวาล์วปิดเปิดนะครับนี่ ฝาอลูมิเนียมครับ ข้างในก็ มีกรองนะครับ นี่ครับ นะมีกรอง น้ำมันนะครับ อยู่ข้างในเลย กรองจาก ในถังเลยนะครับ ปึ๊บถัดลงมาครับ มีกรองอากาศครับ เหมือนเดิมนะครับกรองอากาศครับ ดีแล้วครับ สุดๆ นี่ครับ เครื่องก็ ตั้ง ระยะที่ โหลดต่ำกว่าเดิมนะครับทำให้สมรรถนะวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนครับ นี่ครับ เครื่องอยู่ท่านี้เลย ดูเครื่อง เดี๋ ดูระยะโซ่กับเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ระยะโซ่กับเครื่องครับ นี่ อยู่ในระยะนี้เลยนะครับหล่อๆเลย ก็ขับเคลื่อนได้ดีครับ มาดูชุด เพลาขับหลังกันบ้างนะครับนี่ เพลาขับหลังครับตัว Gen 7 ก็จะเป็นเพลาอิสระทั้งหมดนะครับ ที่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเป็นเพลาอิสระนะครับ ตัวนี้ เป็นปลอกด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีเพลา ที่สอดอยู่ด้านในนะครับเป็นเบรก4ล้อครับ นี่ครับ ชุดเพลานะครับ แล้วก็มาด้วยสเตอร์ครับเข้าตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับวัดความเร็วครับ มีการ์ดกันสเตอร์ให้นะครับ และ ตัวนี้พิเศษครับ body เราครับ ก็สามารถปรับโซ่ตั้งโซ่ได้อย่างอิสระเลยนะครับ ก็ชุดโครง body ครับตัวนี้จะตั้งโซ่ตรงนี้นะครับ สามารถตั้งโซ่ได้ง่ายๆครับ ครับความใหญ่ของเพลาเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิม มากกว่า1เท่าเลยนะครับ ซึ่งใหญ่มากๆแล้วก็แข็งแรงด้วยนี่ครับ ด้านล่างครับเห็นไหมครับ เบรก4ล้อนะครับอันนี้4ล้อเลยครับ ปั๊มหลังก็แบ่งเป็นซ้ายขวาครับ อัปเกรดปั๊มหลังเพิ่มได้นะครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัว Gen 7 เห็นไหมครับนี่ไฟทับทิมครับ สว่างกว่าเดิมครับ มาด้วยเลี้ยวหรี่ครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ครับ ในตัวนะครับอันนี้ผมเปิดไฟผ่าหมากไว้นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ หน้าตาแบบนี้โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มห่อรถให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็เตรียมลูกค้ามารับนะครับผมห่อเสร็จเรียบร้อยครับนี่แล้วก็แพ็คไปหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็กำลังเอารถขึ้นครับ นี่ครับปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับคันเมื่อกี้ก็เป็น Gen 7 เครื่องยนต์นะครับ 250cc ส่งที่เขาใหญ่นะครับ ก็ go to เขาใหญ่ครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ SunMini นะครับ Custom Car YouTube ก็ช่อง SunMini นะครับเพจก็ XbarRacing Shop นะครับ Facebook ส่วนตัวก็ sunmini นายหัวกล่าวนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับบาย